ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาดู การก่อสร้างถนนนะครับซึ่งจะเทคอนกรีตนะครับ ซึ่งงบประมาณนะครับประมาณ5 ล้าน 6 ล้านบาทนะครับ ก็ ไป ดูนะครับที่ ไมโครนะครับกำลังเอา ต้นนะครับโคนยูคานะครับ ออกนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่ไม่พอนะครับ เราจะได้5 เมตรนะครับ เป็นผลปูนนะครับหรือว่าความกว้างนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงนะครับ ไมโครนะครับที่จะเอาต้นยูคานี้เนี่ยออกนะครับ เพราะว่าปลูกนานแล้วนะครับตั้งแต่ที่เป็นถนนมานะครับแต่ยังไม่เคย ได้สร้างถนนคอนกรีตนะครับก็เลย มีโครงการนะครับจากจังหวัดนะครับก็มา ดูนะครับสถานที่นะครับการปรับพื้นที่นะครับ นาข้าวนาสวยนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าผล ยังไม่เต็มที่นะครับหากผลเต็มที่คงจะทำงานลำบากนะครับ ครับถึงแล้วนะครับพี่น้องนะครับแมคโครกำลังจบนะครับหรือว่า เอา โคนนะครับ ยูคานะครับซึ่งโคนยูคานี่ก็ เอาออกยากนะครับหากว่าแมคโครเล็กก็ลำบากเหมือนกันนะครับ แมคโครตัวนี้นะครับเป็นของบริษัทนะครับ เป็นแมคโคร220นะครับใหญ่นะครับ ดู โคนนะครับ ยูคานะครับ ดูง่ายนะครับยูคาแต่ว่าเวลาออกยากนะครับ นี่กำลังคุยกับ ทาง เจ้าของแมคโครนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยแรงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับก็จะกลับนะครับ รถนะครับอยู่ทางนู้นนะครับจะถอยนะครับไม่มีที่กลับนะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ